ฉันดูดีไหม
ดี น้องสาวคนที่สามอย่าตื่นเต้นเลย ฉันแค่พูดเล่นๆ
ครอบครัวของคุณน่าทึ่งมากพ่อของคุณอยู่ที่ไหนกวาดแม่ของฉันไป100 ล้านนำขวดน้ำมันแบบคุณมาที่บ้านของเราเพื่อกินและอยู่ฟรีเป็นเวลา1 ปี ยังแอบดูพี่สาวเราทุกวัน ฉันเห็นว่าคุณและพ่อของคุณมีคุณธรรมเหมือนกัน นี้โลภเงินและตัณหา
พ่อของฉันจะจ่ายเงินคืนให้คุณ เขาแค่ต้องการเวลา
นั่นเป็นเพียง100 ล้าน แม้ว่าคุณจะขายคุณและพ่อของคุณด้วยกันคุณยังสามารถจ่ายได้หรือไม่ ฉันจะบอกคุณว่า ตอนนี้คุณคือสวัสดิการที่พ่อของคุณจำนองไว้ในบ้านเราค่ะ คุณต้องทำสิ่งที่ฉันขอให้คุณทำ
做什么？
แม้ว่าฉันจะขอให้คุณดื่มน้ำล้างเท้าในถังนั้นตอนนี้
都喝光了，
คุณต้องฟังฉันด้วย
得听我的。
เข้าใจลิน รูเว
อย่าไปไกลเกินไปฉันบอกคุณว่าฉันยังมี100 ล้าน 1,000 ล้าน 10,000 ล้าน ฉันจะจ่ายคืนในภายหลัง
จองเชนจองเชนคุณสบายดีไหมจอง เชน จองเชนจองเชนคุณสบายดีไหม
เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของฉันเครื่องหมายตัวเลขเหล่านี้เป็นมูลค่าของสิ่งเหล่านี้หรือไม่